เปิดคอนโดธันวาสุริยจักรไม่คิดทอดทิ้ง ยอมเช่าห้อง ยี่สิบหก ตารางเมตร กรีนมีภาระแปดหลักพยายามใช้ให้หมดภายใน สิบ ปี ซึ้งใจธันวาไม่ทิ้งไปไหน หลังจากที่ไปนั่งเปิดใจเล่าเบื้องลึกเบื้องหลังของชีวิตตัวเอง ที่ไม่เคยมีใครได้รู้มาก่อนในรายการ ว่ามีภาระหนี้สินถึง ห้าสิบ ล้าน หลังจากที่คุณพ่อเสียชีวิต นักแสดงสาวกรีนอัษฎาพรก็ต้องแบกรับภาระก้อนนี้ ล่าสุดได้เจอสาวกรีนจึงได้อัปเดตสอบถามถึงเรื่องนี้ว่า ตอนนี้อยากเป็นฟรีแลนซ์ ปีนี้จะเป็นปีที่ดีค่ะ เราทำงานตรงนี้ก็อยากทำให้ดีที่สุด ยิ่งผู้ใหญ่ให้โอกาสไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ตาม เราก็อยากทำให้ออกมาเต็มที่ให้ดี ถ่ายทอด skill การแสดงและพัฒนาด้วย ถามถึงที่เราไปออกรายการ พูดถึงภาระหนี้สินหลายคนตกใจ กรีนก็คนคนหนึ่งที่มีชีวิตเบื้องหลัง มีภาระที่ต้องรับผิดชอบ เพียงแค่คนจะรู้หรือเปล่ากรีนไปออกรายการก็มีหัวข้อชีวิตจริงกับในละคร คือชีวิตกรีนกับตัวละครก็ไม่ต่างกัน ก็ลำบากเหมือนกัน เลยมีโอกาสเล่าเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว ซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่ อย่างภาระก็มีมาตั้งนานแล้ว เราก็ช่วยกันในครอบครัว แต่เมื่อวันที่คุณพ่อเสียก็มีมากกว่าเดิม ก็ค่อนข้างจะหนัก คุณพ่อจากไปก็ไม่มีคนช่วย ลูกๆก็ต้องช่วยกันก็เคว้ง หลายคนอาจจะมองว่าเราเองก็เป็นนักแสดงมาหลายปี ทำไมมีภาระเยอะขนาดนี้ คือมันแล้วแต่คนค่ะ ชีวิตหนูก็ไม่ได้ร่ำรวยมาตั้งแต่แรก เป็นเด็กเข้าประกวด เอ เอฟ ที่บ้านก็พอมีพอกิน จริงๆ กรีนเป็นคนประหยัดตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ไม่ได้ติดของหรู เพราะว่าเราเป็นแบบนี้อยู่แล้ว บวกกับว่าเรามีภาระที่มีอยู่แล้ว เพียงแค่คนไม่รู้เบื้องลึกของเราเฉยๆ ตอนนี้ภาระยังเหลืออีกเยอะไหม มันเป็นเบื้องลึกเบื้องหลังอีกค่ะ มันเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ เป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจทางใต้ด้วย กรีนไม่สามารถอธิบายเป็นตัวเลขได้ว่าเหลือเท่าไหร่ เอาเป็นว่ากรีนก็ต้องจ่ายค่ะ ก็มีน้องช่วย กรีนบอกว่าคบกับธันวา เจ็ดถึงแปด ปีแล้ว เอมมี่ถามว่าสิ่งที่พิสูจน์เขาคือเขาไม่ทิ้งเราตอนเราลำบากใช่ไหม กรีนตอบว่าใช่ เขาอยู่ด้วยทุกสถานการณ์ เขาทำให้กรีนอยู่ในลู่ในทางที่ดีขึ้น ถึงแม้กรีนจะมีปัญหา ก็คือตัวเขาวิธีคิดของเขาเรื่องการเงิน สิ่งที่พ่อแม่สอนเข้ามาทำให้เราไม่เป๋ แล้วเขาก็เป็นตัวอย่างให้กรีน คิดดูว่าเขาเป็นดาราเป็นพระเอก แต่เขายังอยู่ห้องคอนโดขนาดแค่ ยี่สิบหก ตารางเมตร เขาไม่แคร์เรื่องนั้น เขารู้อยู่ว่าเขาอยู่คอนโดเล็กๆ เขาไม่ต้องจ่ายค่าเช่าเยอะ เขาเป็นคนต่างชาติ เขาต้องต่อวีซ่าตลอด เขาต้องเก็บเงินมาทำแบบนี้